สวัสดีครับก็เป็นช็อตพิเศษอีกสำหรับคลิปนี้ นี่ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์สวยงามยิ่งที่พิมพ์นี้เขาเรียกว่า เป็นพิมพ์ ศิลปะสุโขทัย เนื้อวรรณะสี กระดูกงาช้างสวยมาก งดงามมาก นี่ดูเฉพาะ เบื้องต้น เดี๋ยวเราจะเข้ากล้องที่ระดับ หกพัน เอ็กซ์ ซึ่งเราไม่เคยเข้ามาก่อน จะขยายเห็นมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระ ตรงนี้พระก็วันนี้ก็หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์พระนี่ก็ของคุณ กิตติเชษฐ์ โนเบล ที่นำมาให้ส่องเพื่อดูมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ องค์พระ เป็นองค์ของลุงพุทธพิมพ์ศิลปะลุงพุทธแต่องค์นี้เป็นองค์กิตติเชษฐ์เพราะเป็นของคุณกิตติเชษฐ์เจ้าขององค์พระ เป็นเนื้อพระ พิมพ์ทรงที่เขานิยมเซียนพระเล่นมาเรียกว่าพิมพ์ทรงขององค์ลุงพุทธที่มีมูลมูลค่าหลายหลักล้านแต่นี่เราไม่ตีมูลค่าพระพุทธคุณมีสูงกว่าหาค่าประมาณไม่ได้อันนี้เรามาส่องเพื่อดูมวลสารในองค์พระให้เห็นความเก่าแก่ขององค์พระซึ่งผ่านกาลเวลามาร่วมนานร้อยกว่าปีร้อยห้าสิบปีขึ้นไป โดยสังเกตจากมวลสารและ แคลไซต์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราจะใช้ความละเอียดสูงมากด้วยกล้อง หกพัน หกพัน เอ็กซ์ หรือ หกพัน เท่าเดี๋ยวจะเข้ากล้องให้ท่านนะครับส่วนด้านนี้ก็คุณกิตติเชษฐ์ เจ้าของพระ จึงเรียกพระองค์นี้ว่าองค์กิตติเชษฐ์ครับเดี๋ยวเชิญชมเราจะเข้ากล้องขยายที่ หกพัน เอ็กซ์ ซึ่งเราตั้งค่าไว้ สองด้านหน้าเราไม่ต้องแกะแกะกรอบนะครับ เพราะกล้องนี้กำลังขยายสูงมองทะลุ ไอ้กระจกมองทะลุพลาสติกเข้าไปได้ที่เห็นอยู่นี้เรียกก็เป็นซุ้ม ซุ้มผ่าหวายซุ้มเรือนแก้ว ระดับที่ หกพัน ยังไม่เต็มนะฮะยังไม่ที่ หกพัน ยังไม่เต็มเลยยังขยายไม่เต็มที่แต่เราเห็นรูปลักษณะของ ซุ้มผ่าหวาย ซึ่งก็เห็นมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์มากมายมากมากครบถ้วนชัดเจนนะครับแต่นี่เราด้วยกล้องนะครับแต่ถ้าดูดูด้วยกล้อง สี่สิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ จะไม่เห็นละเอียดขนาดนี้ อันนี้สามารถเห็น ซุ้ม ซุ้มที่ม้วนเข้าไปด้านในบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านไปนะครับเราจะค่อยเคลื่อนให้ท่านเห็นจุดต่างๆอันนี้เป็นจุดที่ เกตที่ทะลุซุ้มขึ้นมานะครับ นี่มันทะลุด้านบน นี่เกตทะลุซุ้มขึ้นมาด้านบน มวลสารสีขาวในผลของพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณมีทั้งอิทธิเจปัทมังตรีนิเสงเห ผงมหาราช ผงพุทธคุณต่างๆและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดี๋ยวเราจะปรับความละเอียดให้สูงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวให้เห็น เกศทะลุซุ้มซึ่งเป็นศิลปะสุโขทัย มีลักษณะสังเกตง่ายๆอยู่สามประการนะครับอันนี้เป็นพระพิมพ์เกศทะลุซุ้ม นี่ซุ้มซุ้มผ่าหวายก็มีลักษณะม้วนเข้าชัดเจน แล้วมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครบถ้วน นี่ครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์เห็นชัดเจน ทั้งผงสีฟ้าผงสีเขียวผงสีแดงและผงพระกำแพง สีแดงก็ดินเจ็ดป่าไอ้ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าก็สีเขียวดินเจ็ดท่าดินเจ็ดน้ำสีฟ้าสีขาวสีเทานะครับดินเจ็ดหลักดินตะไคร่ไฟเสมาอยู่ในนี้หมดและประการสำคัญก็มวลสารเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพรดำก็เห็นชัดเจน และอีกอย่างหนึ่งก็คือผงผงทองคำผงเงินนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เป็นเศียรขององค์พระ สวยงามมาก เป็นลักษณะเหมือนข้าวหลามตัดเดี๋ยวผมถอยถอยระดับลงไปเพื่อให้ท่านเห็นลักษณะของเศียร จะมีลักษณะเหมือนข้าวหลามตัด นะครับ นี่โอ้โหเฉพาะเศียรก็มวลสารเต็มไปหมดนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่กล่าวไว้ชัดเจนมาก นี่เป็นเศียรพระเนี่ยครับ นี่ด้านล่างที่จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นแหลมลงมาเป็นข้าวหลามตัด นี่ลำพระลำพระพระสอคือคอ นะครับนี่ก็ส่วนที่เป็น เป็นหน้าอก เลื่อยลงมานะครับเดี๋ยวต้องปรับขยายให้ได้เห็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ นี่ส่วนเป็นที่พระอุระหรือหน้าอกนะครับนี่พระอุระมวลสารเยอะมากนะครับมวลสารเยอะมาก เดี๋ยวปรับให้คมชัด เพราะว่ากำลังขยายสูงนี่ขยับนิดเดียวก็ก็เคลื่อนนะครับ นี่ส่วนที่เป็นเป็นพระนาภีเป็นร่องนะยังเห็นนะครับ นี่คือพระนาภีคือร่องที่เอวเอวคอดลงมาจะเป็นร่องเนี่ยเห็นชัดเนี่ยนะฮะเห็นร่อง เป็นร่องลงมา แล้วก็แคลไซต์ขึ้นเป็นลักษณะเหมือนดอกกำลาดอกกระลำนะครับสีขาวสวยหรือบางท่านก็บอกว่าเหมือนก้อนสำลีที่ม้วนกลมๆก้อนสำลีที่เป็นก้อนกลมๆแล้วนำมาเรียงชิดติดกันแล้วจะเห็นความมิติห่างกันนะครับเห็นรากของของแคลไซต์ นี่ลักษณะแคลไซต์ก็คือผลึกแก้วนะที่ท่านบอกว่าเอาเอ่อเอาแปรงลวดแปรงทองเหลืองมาขัดก็ไม่ออกนะครับก็ไม่ออกจริงๆเพราะมีความแข็งแกร่งมาก นี่ก็เป็นหน้าตักนะครับเป็นส่วนหน้าตักเดี๋ยวจะให้ท่านดูจุดตำหนิสำคัญของพระพิมพ์นี้ พระวรรณะสีกระดูกงาช้างขาวสวยมากแต่เวลาเข้ากล้องแล้วจะจะเห็นมวลสารชัดเจนเห็นความสูงต่ำ ของเนื้อองค์พระนี่นะครับ จะเห็นรอยบุ๋ม แต่นี้ขยายขนาดนี้แล้วท่านจะอาจจะดูดูไม่ชัดนะครับ ที่ที่ที่ฐาน เดี๋ยวให้ไปดูฐานชั้นที่สาม ฐานชั้นที่สามจะมีรอยบุ๋มลงมานะครับ ไม่ทราบว่ากล้องขยายขนาดนี้จะเห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับ ต้องสังเกตเอา เดี๋ยวให้ดูโดยอีกทีหนึ่งดูที่พระละเอียดที่กล้องที่ ยี่สิบ เอ็กซ์ ถ้า ยี่สิบ เอ็กซ์ จะเห็นชัดเจน อันนี้ก็ในส่วนที่ที่บุ๋มลงมาที่เป็นฐาน แต่นี้เราก็ดูยากแล้วเพราะกำลังขยายสูงขนาดนี้เราจะรูปลักษณ์ ส่วนส่วนตรงไหนตรงไหนจะดูยากพอขยายขึ้นมาแล้วดูดูไม่ค่อยออกแล้วครับ เดี๋ยวผมไล่หาตัวท้องแขนท้องพระหัตถ์ก่อน ท้องพระหัตถ์แล้วก็เป็นหน้าตักหน้าตักแล้วก็จะเป็นฐานอีกชั้นชั้นที่สามด้านบนสุด น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ และด้านซ้ายสุดจะเป็นรอยบุ๋ม ก็น่าจะตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายสุดที่เป็นรอยบุ๋มลงไป แต่กำลังขยายระดับนี้จะไม่ชัดนะครับ แต่จะเห็นมวลสารงดงามมาก นี่ครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะแคลไซต์แคลไซต์ขึ้นมาเป็นมิติ มิติเป็นชัดๆเป็นเป็นร่องเป็นมิติ สูงต่ำให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มกำลังขยายให้ที่ หกพัน เต็มนะครับ ที่ หกพัน เท่า ให้เต็มอัตราเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเพิ่มกำลังขยายให้เต็มอัตรา หกพัน เอ็กซ์ ท่านจะได้ชมความละเอียดของของมวลสาร ขององค์พระ เดี๋ยวปรับโฟกัส นี่แหละครับระดับ หกพัน เนี่ย หกพัน ละ นี่ครับขยับนิดเดียวก็จะมัวละ พอเราจะขยายมากกว่านี้ก็จะดูไม่ไม่ชัดเจน นี่คือที่ระดับ หกพัน นะครับ เห็นมวลสารแคลไซต์บอกอายุไข แคลไซต์ขึ้นมา สี่ห้า ชั้น ชั้นละ ห้าสิบ ปี เนี่ย สามชั้นกว่าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เนี่ย เพราะแคลไซต์จะขึ้นจากเนื้อในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดแรกๆอยู่ด้านหลัง ช่วงงอกจากด้านในผิวองค์พระขึ้นมา เราเห็นความเว้าลึกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ตรงจุดที่เป็นเว้าลงไปนี่นะครับ เดี๋ยวจะปรับระดับให้ลึกลงไปอีก นี่ครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ฮะ จะเห็นความ ความอลังการงดงามของแคลไซต์ สวยงามมาก ขึ้นเหมือนก้อนสำลีเล็กๆ แต่ที่ปลายด้านล่างเขาจะแหลม แหลมเหมือนผลึกแก้วแข็งแกร่ง ที่ท่านว่าเอาแปรงลวดแปรงทองเหลืองมาขัดไม่ออกจริงๆนะครับเนี่ย เพราะว่าพระสมเด็จนี่เป็นพระที่เนื้องอกได้ก็คือส่วนนี้แหละครับ แคลไซต์ที่งอกขึ้นมา แล้วให้เห็นจุดอีกจุดหนึ่ง และจุดนี้คือผงพระกำแพง ผงพระกำแพงอยู่ด้านในนะครับ ของแท้ผงพระกำแพงอยู่ในเนื้อองค์พระและแคลไซต์ขึ้นมางอกหุ้ม หุ้มผงพระกำแพงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าของของที่ทำใหม่ผงมวลสารต่างๆจะมาอยู่ข้างบน แต่ถ้าเราส่องด้วยกำลังขยายสูงเราจะรู้ว่ามวลสารนี้อยู่ด้านใน ถูกแคลไซต์งอกขึ้นมาคุมหมด เนี่ยดังที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอปรับระดับอีกนิดนึง เพราะว่าเราขยายเข้ามาสูงมาก สูงมากเกินไปก็อาจจะไม่เห็นสรีระ ลักษณะความชัดเจนละเอียดของของของมวลสารเนี่ยครับก็ได้ขนาดนี้ เนี่ยดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งก็เห็นนะครับเนี่ยเนื้อเขียวๆเนี่ยครับดินเจ็ดป่าถ้าเขียวๆเป็นเงานี่ก็เป็นผงหยก นะครับเป็นเนื้อหยก หยกที่มาจากเมืองจีนแล้วท่านเจ้าพระคุณนำมา อธิษฐานจิต ภาษาสมัยก่อนก็เรียกพุทธาภิเษกเนี่ยความงดงามของแคลไซต์ นี่แหละครับตรงเนี้ย เนี่ยความแคลไซต์เหลื่อมล้ำ ชัดเจนสวยงามมาก ผงเขียวผงเหลืองผงแดงผงผักดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดถาเจ็ดท่าเจ็ดสะมีครบถ้วน เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำนะครับ นี่ก็มีนะครับเหล็กไหลเงินดวง เดี๋ยวจะหาจุดที่ที่ชัดเจนนี่ลึกลงไป ละเอียดมากนะครับเพื่อการศึกษาท่านที่จะเรียนรู้ก็ดู ภาพลักษณะนี้ไว้นะครับเพราะว่าจะไม่มีในพระที่อายุยังไม่ถึงนะครับ นี่เป็นพระที่มีอายุบนสารถึง เดี๋ยวเราจะสแกนหาส่วนที่เป็น เป็นผงทองให้ท่านเห็น แต่คงจะอยู่ด้านหลังเยอะผงทองจะเห็นชัดก็ที่ด้านหลังแต่เห็นความม้วนการการม้วนม้วนหดตัวของซุ้มของซุ้มเรือนแก้วของท้องแขนนะครับเนี่ยของท้องแขน ลักษณะนี้ดูแล้วท้องแขนที่โค้งโค้งขึ้นไปนี่หัวเข่าเห็นไหมครับช่วงหัวเข่า เนี่ยมุมของหัวเข่าก็ม้วนยุบเข้าไปเหมือนกันนะครับถ้าขยายกำลังกำลังขยายสูงจะเห็นชัดเจน เนี่ยผงพระกำแพงสีช็อกโกแลตก็มีสีออกแดงหน่อยก็มีนะครับมีกูไว้ไปจนผงพระกำแพงเป็นส่วนพิเศษสำคัญของมวลสารที่ขาดไม่ได้ในพระสมเด็จแล้วก็เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลแล้วก็ผงเงินผงทองต้องมีแล้วผงพุทธคุณทั้งทั้งทั้งเจ็ดอย่างดินเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระเจ็ดน้ำเจ็ด เจ็ดหลักตะไคร่ใบเสมา นี่ครบถ้วนต้องกำลังขยายสูงจะช่วยเราให้เห็นชัดเจนก็อย่างนี้นะครับนี่ความม้วนของซุ้มนะครับเดี๋ยวปรับให้เห็นความละเอียดของซุ้มม้วน ท่านจะเห็นความการม้วนของซุ้ม แต่นี่ระดับที่ที่ความความละเอียดสูงมากครับ ก็ดูตามตามที่เท่าที่จะขยายได้นะครับเพราะขยายสูงขนาดนี้แล้วจะให้ชัดเจนจะยากแล้ว เพราะการเคลื่อนนิดเดียวก็จะจะจะมัวนะครับ ความชัดเจนจะจะขยับไปด้วยแต่ให้ดู ดูการเกิดขึ้นของแคลไซต์ สวยสดงดงามอลังการมากเพื่อการศึกษาท่านจะได้เรียนรู้ส่วนด้านที่มัวนี้ก็เป็นส่วนที่สูงขึ้นมานิดหน่อยของซุ้ม แต่ก็ก็จะทำให้เกิดความมัวเพราะว่าเราปรับความระยะที่ หกพัน ได้ท่านดูไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อดูชมความสวยงามของพระสมเด็จ พิมพ์ ที่นักนักสะสมโบราณเรียกพิมพ์ทรงองค์ลุงพุทธคืออกเอวคอดล่องเป็นล่อง แล้วก็พระเศียร ก็เป็นขลามตัด ยาเกตก็เป็นยาวเป็น ซุ้มขึ้นไปทะลุทะลุซุ้มนี่เป็นพิมพ์ทรงเขาเรียกพิมพ์ทรงของลุงพุทธซึ่งมีมูลค่าจำหน่ายกัน ในในในช่วงนั้นก็หลากหลายล้าน แต่องค์นี้เป็นขององค์คุณกิตติเชษฐ์คุณกิตติเชษฐ์เขาเป็นเจ้าของก็เลยเรียกว่าพิมพ์องค์กิตติเชษฐ์เพื่อให้เป็นอ่าให้เป็นอนุสติถึงเจ้าของที่ได้มีพระองค์นี้ไว้เป็นพุทธานุสติ เพื่อปกปักคุ้มครองรักษา เพราะพระสมเด็จก็มีพุทธพุทธคุณเป็นชาตรีอยู่นะครับ ชาตรีก็คือครอบจักรวาล เพราะว่าตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานรัตสูงท่านกล่าวไว้ เมื่อครั้งที่ท่านทำพิธีพุทธาภิเษกพระคำข้าว ท่านกล่าวว่าทำได้ยาก เพราะการทำทำเช่นเดียวกับพระสมเด็จที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านสร้าง พระสมเด็จขึ้นมีความยากเหมือนกัน แล้วก็มีการพุทธาภิเษกด้วยพุทธคุณเป็นชาตรี คืออาราธนาบารมีของสมเด็จองค์ปฐมมาเป็นสิทธิ จึงมีฤทธิ์มีเดชอานุภาพครอบจักรวาล ป้องกันได้ทั้งศาสตราวุธและกัมมันตภาพรังสี ส่วนลาภยศสรรเสริญสุขมีแน่ในพุทธคุณของพระสมเด็จ ที่นิยมมีชื่อเสียงกันมายาวนาน แต่โบราณกาลและก็ซื้อหากันในราคาสูงมากนะครับ ก็เป็นวาสนาของที่ผู้ที่มีไว้ครอบครองนะครับ นี่เราก็เห็นมวลสารซึ่งอลังการมากในระดับที่ หกพัน เอ็กซ์ เดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูนิดนึง เดี๋ยวบางท่านบอกต้องดูเนื้อหลังหน่อย นี่เราเราเราส่องทะลุซุ้มเลยนะครับ เราไม่ได้ถอดออก เราไม่ได้ถอดออกจากจาก กรอบถอดออกจากกรอบให้เห็นด้านหลัง มวลสารก็มากมายเช่นเดียวกัน นี่แขวซ้ายขึ้นจับกันหนาหนาเป็นเป็นเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็มีเนี่ยมีผงเงินขาวๆเล็กๆนะถ้าถ้าดูในกล้องนี่เห็นชัดเจน แต่ว่าดูในคลิปไม่ทราบว่าจะจะเห็นชัดเจนแค่ไหน เพราะจะเป็นเงาสะท้อนขาวๆเล็กๆขึ้นมาเป็นผงเงิน ซึ่งผงทองถ้าถ้าสูดโดนแคลไซต์คุมหมดก็อาจจะดูไม่ชัดเจน เราพยายามสแกนเคลื่อนหาดูนะครับ แต่ว่าแคลไซต์นี่คุมเกือบทั้งองค์นะครับเนี่ย แคลไซต์คุมผิวองค์พระเกือบทั้งองค์ ซึ่งกระมวลสารมีมาก มวลสารนี่มีมากเลยในพระ พิมพ์ทรงนี้ สวยงามมาก ความเงาความขาวขององค์พระเนี่ยทำให้ดูเขาเรียกว่าเป็นพระที่มีวรรณะสีกระดูกช้างหรือกระดูกงาช้างนะครับ มวลสารชัดเจนมาก มากเป็นพิเศษ เพราะเราขยายถึง หกพัน เอ็กซ์ ถ้าดูได้ธรรมดาอาจจะไม่ชัดเจนไม่มากมายขนาดนี้นะครับ นี่เราก็ขยายเลื่อนให้ดู ให้ดูเพื่อเป็นเป็นการศึกษา ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดความเว้ายุบย่นแยกเข้าไป ในเนื้อพระสมเด็จซึ่งขาดไม่ได้ ต้องมีส่วนตรงนี้บอกอายุไขว่าผ่านการเวลามายาวนาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่และ เรื่อยมา เพราะเจ้าพระคุณสมเด็จทำตั้งแต่รศยี่สิบสี่ ถ้าเป็นพศก็สองสามสี่แปด ท่านทำมาตลอดจนกระทั่งล่วงอายุไขท่านสองสี่หนึ่งหนึ่งถึงสองสี่หนึ่งห้า เป็นปีที่ท่านได้ละสังขาร ก็ใช้เวลานานนะครับ นี่ก็คือการเวลาที่ผ่านมาของพระสมเด็จ ครับ ก็พอสมควรแก่เวลาขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณครับ